สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีเรียวันเนอร์ค่ะ วันนี้มาคุยกับพ่อฟงค่ะ พ่อเดี๋ยวถ้าลุงแดงกับป้าลักเสียชีวิตไปแล้วอ่ะพ่อมารับเพนกลับไต้หวันนะ คือการที่พ่อจะมารับเพนกลับไต้หวันได้อ่ะ พ่อเข้าบ้านมาเลยนะ แล้วก็มาเคาะประตูเรียกเพน เข้าใจเปล่า แล้วก็อย่าหายตัวล่องหนนะ แล้วเพนก็จะกลับบ้านผ่านประตูโดเรมอนไปกับพ่อเลย เพราะว่าหลังจากงานศพลุงแดงกับป้าลักไปแล้วอะพ่อเข้าบ้านมาได้เลย พ่อมาเคาะประตูเรียกเพน เพนนอนอยู่ในห้อง เพนก็จะกลับไต้หวันแบบถาวรทันที เพราะว่าไม่มีลุงแดงกับป้าลักแล้วอะคำสั่งทั้งพ่อ ต้องรอให้ลุงแดงกับป้าลักเสียชีวิตจริงๆ เพนถึงจะกลับไต้หวันไปอยู่กับพ่อได้ถาวร พ่อมาเคาะประตูเรียกเพนเลย เพนนอนอยู่ในห้อง เพนจะเปิดประตูบ้านเอาไว้ เพนรักพ่อนะ เพนรักพ่อฟงมากที่สุดในโลก ให้เพนเป็นคนรวยอะนะ อย่าให้เพนเป็นคนจนเลย มีกินมีใช้อะนะ เพราะว่าพ่อไม่ยอมให้เงินเพนใช้ เพนทำงานเขียนบทภาพยนตร์บทละครให้พ่อ พ่อไม่เคยให้ตังค์เพนใช้เลยได้แต่ซื้อเพชรทองพลอยของแท้ให้เพน เพนเอาไปขายร้านทอง ร้านทองเขาบอกมาเขาไม่รับ เขาไม่รับซื้อเพชร เขาพูดกับเพนแบบนี้ สวัสดีค่ะ